นายทำให้แฟนเก่ามารอนายจนถึงตอนนี้ได้ หะ ในเวลาแบบเนี้ยนะ เห็นไหมผมไม่ได้บอกหรอกหรอกว่าเธอเป็นอดีตของเขา คงจะดีกว่าถ้าเราอยู่ห่างๆไว้สินะ ค่ะ โอเค งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน ใครบางคนคงมีความสุขน่าดู น้อยนะ นี่มันอะไรกัน ตอนนี้ผมเหนื่อยและต้องรีบไปให้ทันรถบัสเที่ยวสุดท้ายจะออกนะ รู้หรือเปล่า ชิง ฮะ นายรู้ได้ยังไง ไม่สิ นายเป็นใคร จีเธอชักดาบมาจ่อฉัน ตึง ทำไมไม่ตอบ ฉันถามว่ารู้ได้ยังไง เธอพูดเรื่องอะไร เรื่องไหล่ของฉันน่ะที่นายกำลังแกล้งทำเป็นไม่รู้หรอ ดูเหมือนเธอจะได้รับการตรวจสอบแล้วสินะ ฉันแกล้งทำเป็นรู้ต่างหาก ฉันแค่อยากให้คำแนะนำกับฮันเตอร์ที่กับสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจากอินเทอร์เน็ต จากอินเทอร์เน็ต เทคนิคการต่อสู้ด้วยดาบที่ฉันใช้ต้องเป็นความลับสุดยอดห้ามเผยแพร่แก่บุคคลภายนอก แต่นายกลับรู้ดีแม้กระทั่งจุดยืนและกล้ามเนื้อที่มีลักษณะเฉพาะตัว ด้วยท่าทางปัจจุบันของไหล่ของเธอจะพังอย่างรวดเร็ว หึ เวรละ ฉันโดนเสียบโดยไม่จำเป็น แค่เพราะโยนความสงสัยที่ไม่จำเป็นของตัวเองลงไป เทคนิควิชาดาบของเธอมันวิเศษมากจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่คนทำความสะอาดดันเจี้ยนธรรมดาอย่างฉันจะได้รู้ได้ นายน่าสงสัย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันคงรายงานให้สมาคมได้รู้และสงสัยสายลับมาภายนอกเอาได้ ดูจากบาดแผลบนศพนะ บาดแผล ใช่ มันมีบางอย่างที่โดดเด่นท่ามกลางบาดแผลเหล่านั้น บาดแผลที่ต้องใช้กำลังมือขวาทำนั้นลึกมาก แต่เทคนิคต่อมากลับตื้นเขิน นั้นทำให้ผมตระหนักได้ว่าบาดแผลนั่นเกิดขึ้นโดยดาบที่ถนัดขวาที่ขาดความแข็งแรงในมือซ้าย เวลก้าเป็นบอสมอนสเตอร์ที่มีความเร็วในการโจมตี แต่นอกเหนือจากนั้น เธอก็ไม่ได้ภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงอะไร การได้เปรียบเรื่องความเร็วและการโจมตีกลับเป็นวิธีที่รู้จักกันดี แต่ไม่มีสัญญาณของสิ่งนั้นเกิดขึ้นเลย ไม่มีทางที่คนเก่งๆอย่างคุณจะไม่รู้การโจมตี ร่างกายของเธอไม่สามารถจับคู่แค่ตอบสนองแต่ความเร็วของเวนก้าได้ ดังนั้นข้อสรุปที่ผมได้ หืม มีวูบหนึ่งที่ไหล่ของฉันได้รู้สึกตึง ใช่มันอาจจะเป็นการเล็กน้อยในชีวิตประจำวันแต่ ผมแน่ใจว่าคุณรู้สึกได้ในตอนที่คุณเคลื่อนไหวร่างกายแบบฉับพลัน โดยเฉพาะตั้งแต่ที่คุณเป็นนักดาบ เหตุผลที่ฉันสามารถให้คำแนะนำเธอได้โดยไม่ต้องเป็นนักดาบนั้นง่ายนิดเดียว เพราะในช่วงเวลาฮันเตอร์ของฉันนะฉันเป็นอันดับหนึ่งของโลก อย่างที่คิดนาย นายฟิงนายคือฮันเตอร์อิสระสินะ หา พูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันได้ยินว่ามีอยู่เพียงไม่กี่คนในโชว์ด้วยนี่ ฮันเตอร์อิสระแรงเอ พวกเขาอยู่ในอันดับต้นๆของเกาหลี แต่ไม่ได้เปิดเผยตัวตน เว้นแต่ว่าจะต้องเคลียร์ดันเจี้ยนระดับสูง หรือนายจะเป็นฮันเตอร์ระดับสูงคิวส่วนตัว พูดอะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่ฮันเตอร์ อะไรนะ งั้นนาย ดูก็ไม่รู้ไม่ใช่เหรอ คนทำความสะอาด น่าจะตอบไปเพียงพอแล้วนะ ขอตัวละ พรุ่งนี้ฉันก็ต้องทำงานอีก มันเป็นคำถามที่โปร่งใส ถ้าหากฉันเป็นนักล่าที่ดี เธอคงไม่วางแผนเพื่อจะให้บางสิ่งบางอย่างมา ขอโทษนะ แต่ตอนนี้เป็นเพียงคนความความสะอาดดันเจี้ยน ฉันสงสัยเหมือนกันว่าเราจะมีเหตุผลที่จะได้พบกันอีกหรือเปล่า ขอบคุณนะ ว่าไงนะ เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ ขอบคุณเหรอ คิมมินจูเนี่ยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าไม่เป็นไรแล้วก็ พักกระทันหันแบบนี้นั้นเหรอ ใช่ค่ะ แม้แต่และทีมสนับสนุนก็คิดว่าจะดีกับฉันมากกว่าถ้าได้สักพัก เพราะการตรวจสอบที่เข้ามาตอนนั้นน่ะเหรอ ค่ะ อืม ขอพักเพียงเพราะเจ็บไหล่นิดหน่อย กัปตันปฏิบัติงานทีมหนึ่งลี จูยัง เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนก่อน อายุมากกว่าคิมมินจูห้าปี ฉันไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ค่ะ ฉันกำลังวางแผนพัฒนาตัวเองบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นเลยค่ะ พัฒนาตัวเอง ไร้สาระน่า เธอวางแผนจะไปเที่ยวกับแฟนหรือทำอะไรทำนองนั้นสิ เปล่าค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น งั้นอะไร ฉันได้เรียนรู้จากสาลาบ เธอเข้าร่วมสถาบันงั้นเหรอ เปล่าค่ะ แค่การฝึกส่วนตัว ฝึกส่วนตัว นี่เธอพบกับผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ หรือว่าเธอมีแฟน หือ พนักงานทำความสะอาดค่ะ อะไรนะ เป็นพนักงานทำความสะอาด ทีมทำความสะอาดดันเจี้ยนค่ะ มันอะไรกันเนี่ย ไม่มีใครให้เรียนรู้แล้วหรือ เธอจะไปเรียนรู้กับการทำความสะอาดเรียนในวิชาดาบกันแน่ และเธอคือฮันเตอร์ที่กระตือรือร้นที่อาจจบการศึกษาสถาบันดาบได้ด้วยซ้ำ ฉันจะจัดการเองค่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้คนทำความสะอาดนั่นเป็นคนของขอให้เธอเข้าการตรวจสอบ เขารู้ได้ยังไงทีมสนับสนุน เอ้อ คุณฮันเตอร์ คิมมินจู ในช่วงนี้เจอกันบ่อยมากนะคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ เรื่องนั้น ชิ พยาบาลคนนั้น ไอ้หมอนั่น ไม่หัวเราะเยาะเอาเหรอ ที่สามารถสอนฮันเตอร์ได้ เขายังไม่ได้บอกว่าจะสอนค่ะ อะไรนะ ฉันถามเขาไปในคราวที่แล้วที่เขาปฏิปฏิเสธค่ะ นี่เธอล้อเล่นกันหรือไงนี่ เธอจะบอกว่าเขาไม่สอน แล้วเธอจะเรียนอะไรกันแน่ ฉันจะไปขอร้องเขาอีกครั้งจนกว่าเขาจะยอมค่ะ เฮ้อ จะไปไหนก็ไปเถอะ แต่การเคลียร์ดันเจี้ยนขนาดใหญ่กำลังเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ เพราะงั้นเธอต้องกลับมาก่อนหน้านั้นนะ ขอบคุณค่ะ ไปได้แล้ว ชิ องค์กรกำลังถดถอย ถดถอยจริงๆ พวกฮันเตอร์ต้องเรียนรู้อะไรจากคนทำความสะอาด <laughs> ถ้าเรื่องไปถึงหูทีมอื่น เขาจะคิดยังไงกับทีมเรา โดยเฉพาะกัปตันทีมสองนั่น อืม ทีมทำความสะอาดงั้นเหรอ ฮึ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว โอ้ นี่กัปตันบริหารที่หนึ่ง อียูยังกรรมการบริหารอยู่หรือเปล่า ค่ะ อยู่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ โอนสายไปหาเขาหน่อย ผมมีบางสิ่งบางอย่างจะคุยกับเขา อีกไม่กี่วันต่อมา นี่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 เป็นบ้าอะไรแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไม่กี่วันก่อน ทักษะถูกปลดล็อก ติ้ง ความสนใจในทีมทำความสะอาดดันเจี้ยนในในหมู่ผู้ที่อยู่ในสนาม ได้รับสกิลคอมหนึ่งปลดบล็อกแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยซ้ำ ทำไมถึงเพิ่มขึ้นได้ล่ะ นี่น่ะหรือว่าจุดจบที่เป็นตัวกำหนดความหมาย เออ นี่จุนอู ครับว่าไง ฉันไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของนายนะ แต่ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ผมพาเธอมาเองครับ นั่นมันก็แน่อยู่แล้ว ในเมื่อฉันไม่ใช่คนพาเธอมานี่ ก็แค่นั้น เราไม่ควรรู้เนี่ยครับว่าทวีจางจะกลับมาเมื่อไหร่ มันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอที่จะมีคนมาช่วยเราแทน เอาจอบไหมครับ มันก็ใช่ แต่เธอเป็นฮันเตอร์ มัน ถ้าองค์กรรู้ว่าเขามาทำความสะอาดแบบนั้นล่ะก็ ฉันก็ไม่ได้พามาเพราะต้องการหรอกนะ นี่จุนอูฟังอยู่หรือเปล่า ช่วยสอนการต่อสู้ด้วยดาบของฉันด้วย อาจารย์ นี่เธอกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเนี่ย ฮันเตอร์แบบไหนจึงขอให้คนทำความสะอาดช่วยสอนฮะ น่ารำคาญจริงๆ แล้วฉันจะเอาตัวเองออกจากตรงนี้ยังไงอะ ถ้าเธอช่วยทำความสะอาดฉันจะลองคิดดูก็แล้วกัน หึ ฉันมั่นใจเลยว่าฮันเตอร์แรงบีอย่างเธอต้องไม่ชอบงานทำความสะอาดดันเจี้ยนแน่ๆ แค่ช่วยทำความสะอาดก็พอเหรอ ฟิงดาวเป็นประกายเลย นี่นี่นี่ไม่ใช่แบบนี้ สิ่งที่เธอคิดนี่ ยังไงก็ตามฉันคิดว่าคงดูถูกเธอไปหน่อย คิดว่าเธอเป็นคนมีอีโก้สูงกว่านี้แท้ๆ แต่กลับไม่ลังไม่ขี้เกียจที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเลย เธอทำไมมาอยู่ในจุดนี้ได้ ในมุมมองของโซออน ถึงอย่างนั้นฉันจะบอกได้เลยว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่รั้นที่สุดเลย ในมุมมองของโซออน สิ่งที่ลึกเข้าลงไป ในมุมมองของโซยอนที่ลึกลงไปอีก บรรยากาศแบบนี้ จบสิครับ รออะไร